ก้อยหัวถุงออกเอาเพี้ยออกมา
เนี่ย เพียงนั่นเลย
เพี้ย ก็ได้ตับก้อย สดๆอ่ะ
โอ้ตับบ่กูเบิด
บ้านเฮาบ่มีเขาบ่ให้วะ กรุงเทพนี่โอ้ยยังสิเอาหลายปานใด ได้เบิกมือไว้เนาะ
ตับบ่หวานเด้ บักห่านั่นกินเป็นตาแซ่บแท้วะ
ซอยจุ
กินแม่งก็เลยบ่แซ่บเสีย
บ่เอานั่นมา
เด้
โอ้ได้อยู่มันมันตับนี่มั้ย
ขั้วหัวใจดิ
อืม
ขั้วตับขั้วตับ
ตับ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 โอเคอยู่
ตับอยู่แต่ว่ามันเป็นขั้วมัน ตัวบางมันบ่ได้
ที่ซอยใส่ใส่คือบ่เอานั่นใส่จานก็ได้ตัว
เดี๋ยวนี้ไม่
แล้วก็เอานี่ใส่จานซอยใส่สาม เอาถุงเลียดถุงขนมมาใส่นี่
เอาให้ฟัง
กูได้คนเจียวนะ สู
คนหนึ่ง ตำพริก ข้าวคั่วอยู่ในกระปุก ใส่หลายดอก เนี่ยขาด้วย
นะ
เนี่ยขา
เนี่ยเลยดี เอ๊ะ คือนั่นมั้ย หมาหลายนะวะ แซ่บ ที่เขาไปเฮ็ดเสือห้องไห้
เสียงไห้มันอยู่หม้องใด
ขาหลายเอามาซอยมันจะเป็นเอ็นเป็นนั่นน้ำน่ะ
เขาเอิ้นเสียงไห้ติขาลาย
ขาวๆนะจัก
เสียงไห้บ่แม่นดอกเสียงไห้มันเนี่ยก้อยดอก
บ้าสิบ่แม่น
บ่แม่น
ฮะ
บ่แม่น
ว่าแล้วเด้อ
ติ
ก็ยังไงไปสั่งกินอย่างน้ำร้านนะเขาที่ลวกมาเป็น
มันเป็นจั่งใดมันเป็นยำ
ขาลายเสียรถ
เป็นกวนขาลายนี่เด้อ
ยำปัดปัดจั่งซี้
มีเอ็นซอสน้ำ
เสียงไห้อะ
อืม ตะกี้กูว่ามันผาขี้เลี้ยวนั่นแหละมันบ่แม่นน่ะ
บ้าติไผที่มึงหา เนี่ยมึงเห็นบ่อัน สามสิบกีบธรรมดา บัดนี้สามสิบกีบอันขาวๆน่ะที่เขาปลูกน่ะ
ป้าป้าเขาไปฟอก
เออก็มันบ่แม่นฟอกแดง ปลูกเลย นู่นน่ะเอออยู่ในห้างมึงเบิ่งรถ
ปลูกเลย
อิหยัง
สามสิบกีบอันขาวๆไอ้พลอยน่ะมันที่หนาๆเป็นสั้นเป็นสั้น
ปลูกได้
มึงเอาพอรถปิกอัพบ่
ปลูกจังได๋
มันปลูกได้
มึงโง่หรือเปล่ามึงหลอนเปล่าวะ
ป้าสิ อันนั้นต่างหาก
อีหลีอีหลีบ่แม่นว่านั่นนี่มันบ่แม่นของหัวหัวใส่มันสิเอามาใส่โรงเรียนเนาะก็ได้
บ่แม่นอันในห้างนั้นคนละอย่างกันดิ
คนละอย่าง
ฮะ
คนละอย่างกัน
กลับมาขาวน่ะ
เอออันนั้นเป็นก็ยังเห็ดเนาะ
นั่นล่ะมันก็เห็นอ่ะอันซุ้มเขาซื้อมากินน่ะ
บ่แม่นถ้าเป็นทำถ้าเป็นตัวนี้เขาไปฟอกเขาไปกัดมันขาวถ้าย้ำตัวนี้มา
มัน
ฟอกง่ายๆ
มันคนละกินกินนี่รู้จักเลยว่าคนละแบบกันเลย
ก็แม่นอยู่แต่ว่าอันฟอกก็แม่นแต่ว่าคันอันปลูก
อืมของแท้ให้เมาเอาเอาอัน <laughs> บีงัวซะ
อู้
อืม
ไว้ เมา
โลเท่าใดพูดถึงบ้านเขา
สามร้อยมั้งเหรอ
เอาแต่หมองแข็งๆนะวัดเออ ซื้อมาหาร้อย
อู้ เฮ็ดเบิด
โอ้ยเฮ็ดบ่ดอก
น้อยเดียว
ไปตะกัวซะยังไป
อู้บ่กินดอก
กัวใส่ตู้ไทย
นี่แหละหมองกูจะเอา
อืมเอาอันนี้แข็งๆ
ในการเลย เด้
เบ็ดเละ มาซื้อไง
อ่างคุ้มอ่ะ
อืมย่านงูอะ
โอ้อยากบอกว่ามันเป็นหยังค่อยมา
เออผักสด
เสียงต้อนก
ดูงูมาติ
อืม
เขาด้วยนกที่เสียบริตัว
แต่ละเนี่ย
ต่อ ต่อเลย ได้ยินว่ามันต่ออยู่
มันไปต่ออยู่ต่อตะเวน
ต่อแล้วมันมา มันมาหาเสียงเหมือนนี่พอคำรู้เล่าใส่เวทบัด ดีด้วยมันนำหมู
พริกตำไหม
งูเข่าหรือมันบอกว่าแวกเนี่ย
พี่แซกชุมแพนี่เสียงดีเท่แล้วเนาะท่าน เจออยากเจอแซกกูแดงด้วยเนาะ
ใส่กูแดงติ
อืม
มาบ่
นี่อาทิตย์ละสิบเที่ยวแล้ว มันขึ้นมาแล้ว
บ่รู้
เออ
ขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาก็ ผู้เมียก็เว้าสไตล์เก่าละอีกอะ
ที่
บ่ล้วนไปอีกอะ
ยังไม่ได้ไปงอน เป็นเด็ก
บ่แม่นก็ง้อ เก่าล่ะจะไปส่งหยังเว้ากันอยู่นั่นล่ะ
เนี่ยก็อยู่แล้วล่ะแต่หากบ่ไปนำคือเทีย
ก็จังว่านั่นล่ะ ส่งง้อคือกันล่ะ
ซอย แพ้ไฟ จะหล่อไร มันแขน เบอร์ดี้ นี่ติกินนี่สิ
นี่แม่งกูอยู่ผู้เดียว
บ่ดีนี่
เหยียบพ่อตีสองวะนั่งอยู่นี่ ใจ เป๊กเราไป
อันนี้เอามาใส่บีดิวะ
ผมใช้ม้าพอดี
มาดึกบ่
ตีหนึ่ง นี่ตีหนึ่งสี่สิบกว่าเนาะกูยังกบไปนอน
มันได้บ่เนี่ยปะ
เดี๋ยว
ได้อยู่นี่ บ่ได้หลาย
ผู้เบ็ดเดียวดิ
ย้านงู
ว่าว่าปลาตีดีอยู่เด้
ที่บ่ได้หลายตัวอยู่เติบอยู่
ยำรอบแรกมาตีครึ่งลูก คนเจ้ามาโลดนะจุไปเชีย
โอ้ยไป
จุแล้ว ว่าจากฮอนลาพุ่นละ
ไปจู้ให้มึง พอแล้วดิ
เลือดสดๆเลย
ทำนี้ได้
โอ้
เก่าเชียงไหนซะอีก
<laughs> ก้อยไว้ร้อยขว
บ่บ่โอ้พอดี มื้อนี้
ก็พอดีละ
บ่หลายดอก
ขายมันแซ่บดิ
อืมคนกินทิ
คืนนี้ก็ต้มงูหม้อนึงแล้ว
เสียดายมัน น้ำจิ้มนี่เหรอแซ่บอ่ะ ซอยจุ๊ โอ้ก็ได้หลายแท้วะ ซื้อหลายเนาะ ค้อนเหนียวค้อนเหนียว
ขวยอ่ะสิ <laughs> มีดอก
<laughs> ถามหน่อย
มันเสียกู
เนียนของมันน่ะ มวยงัวแท้
หน้ากูขาอยู่หันต้น
เบิดคูเขียว ที่ว่ามันเป็นเขียงไงเถอะหรือ
เอ้ยลูกขาสัตว์เนาะ
จังค่อยกล้าท้าว่าเบิดภูเขียวเนาะ
ส่งหันเบิด
เออ
ทรงเบิด
ต้องคักอยู่ใช่ไหม
กันนี้มีปุ่นบ้านอุโลท่านแล้วก็มาทางนี้ก็บ้านมึงเก่าวิมาพี่เป็นความเพิ่นล่ะ
ศึกษา
อยากได้ว่าไปหารถ
อืม
พอแค่นั้นสัก
อืม
ดิ
ใช่
อ๋อ
ปาดอันนี้ใส่เห็นไหม
น้ำปลา
เพีย
แก่แล้ว
ใส่ใส่ใส่นี่
เดี๋ยวแก่ยางก่อน ออกได้ ออกกันรั่วแล้ว โอ้ ออกได้ไง
เกาใส่นี่เลย ใส่อะไรมันก็ใส่ พอละ
เอาน้ำทาง
เอาอีกบ่
บ่มันเอาน้ำ เพี้ยมันเป็นสิ
เสียวบีสิ บีแค่ ขมแปรทิม อืมใส่ จีกินเลยที่จี
ขมขม
อืม
ขมกับหยาบกับแข็ง
เอา เอาเลยขม
เขียวดี เค็มไม่ตาย
เค็มหน่อย
ตาย บอกพี่น้องทั้งไกลดิ
หวานใช่ปะ
หวาน
ผมชูรสครึ่งห่อ
หวานผมชูรส
บ่ขมได้
โดนไปมันขิวเนาะดีมันเอาคัน ต้มอย่าต้มนะ ครับพี่
เอาตับสิ
จังใช่ปะ ขม
อืม
ขมทั้งขม
ผม เขาเอานี่นะครับปั้นอ่ะ
ตับอ่ะ
อืม
หาซื้อกับเพื่อน ซื้อน้อย
อืม
แค่ซื้อน้อย
เออ
อืม
เนี่ย
เขาขวน้อย เขาที่น้ำพริกเขาไม่ซื้อพริกอะไรหรอก มันมาถือกันกับเผ็ดมันในที่อยู่เลย กว่านี้ หมูเผ็ดเผ็ด ให้น้ำพริกกินกับโรตีเผ็ดนึง
อืมตับ
ตับ
หวานบ่
ยังกระแสบอยู่ อันหมองแสบเขาว่าหมองปีกหมองหวานนี่มัน เอาไปเบิดแล้วเอาขั้วให้ด้วย
เออ
ขั้วหมองจ้ำนะเห็นบ่ หมองที่ตอกไปพึ่งนี่เนี่ย ตัวแทนก็บาด
อืม
อืมมันฝางใช่ปะ
เดี๋ยว ใช่ไหม
มันน้ำปลานี่ใช่ไหม
อืม
บ่ใส่ไปมันเค็มหมด
เค็มสิ
แซ่บอยู่แล้วใส่หน่อยแล้วก็มันปลาน้ำมาใส่ พอดีสองโมงเลย เด็ดมากจังที่จ้ะ มันต้องก้อยใส่อยู่
อันนั้นสุดท้ายคือ
แล้วกับผักม้วนกินกับ ข้าวไว้กินกับเพื่อน
อืม
กินยังไงลูก
สดสด
เป็นไงมันซ่าๆล้มดิ
อืม
กูแล้วว่าจะฝนตกมันมาขึ้นกูนอนอยู่กูได้เหมือนฮือลม มุ่งปิววัน วันนี้กินอย่างเดียว
ผมล้มมา ตับมันก็แซ่บเลยฮะ
ตักเอาไหมตับ
ตับแซ่บอ่ะ เนี่ยมันจุ่ม หวานเลยพอดี
เออ
ตับมันนี่แซ่บแซ่บวะ โอ้เผ็ด พริกจังอ่ะ มึงใส่มันนี่แหละมันคักอ่ะ มันจะบวกหมูก้อยมันน่ะ จางหน่อยนึง มา ก้อย
เสียงไก่ขันไหมเอาตับนะ
ตับเลยนะ
ยอดตับอ่ะ ดีด้วยได้ตับนะ
ตับแซ่บ
หวานจ้วย
โอ้พริก
เผ็ดแซ่บวะครับ หอม
ผักนี้อยู่แล้วท่านได้เอาไปละ กินเกี๊ยวเลย มันแซ่บ
<coughs>
ยังไม่เนี่ยต้อง เอาใส่น้ำแข็งก้อนนึงลงไปปอกน่ะกระลิ้น
โอ้กูบ่เกี่ยวดอกกูกินโซดาอยู่ครับ ลงไปอ่ะ
โซดานี่มันขวด
โอ้กูหลายอยู่
เตี้ย
ทั้งกูกินเองปกตินี่
เห็นบ่
เราเกินเหล้ามันนะกูเรียน
คันมีเอาใส่รถล้างยง
เอาตรงอีกกู
อ่ะเหนียวดี
เอาเข้มดิ
อืม
เออ
ทั้งหมด
ขอทองแดงมันน่ะจุ่มน่ะ
แต่แม่
คือมันบัง
เอาก็ได้ ดามน้อยเดี๋ยวเนาะฝรั่งเขากินเงินเลยโป๊กเล็กโป๊กเล็กโป๊กเล็ก ลิ้นเกี้ยวใส่น้ำแข็งสองก้อนเนาะไว้
เอาใส่ได้บัด
พอเครื่องกลมทนเลยไว้พอให้เมียแบบกูว่าสิเคยอ่ะ กินแบบฝรั่งทำกี่ว่า ไม่ใส่โซดาหรอกเจ้าเวียนได้ในหนังนั่น แต่เสียบแท้ ลองชิมมึงแบบ เอา แป๊บเพียวก้อนมัน
โอ้คักว่ะ ได้การได้ว่ะ แข็งกี่ดีเลยว่ะ
แซ่ไปก่อน
พอดีเสียไปก่อนล่ะ ร้านในเกษตรกูไปซื้อเทื่อนึง มันเฮ็ดให้กูกินมันแช่เพี้ยไว้
เลือดจากหน่อยกัดเลือดดิ้วดูด
เลียดใส่ทีหลัง
อืมยังว่า
ใส่คันอยากใส่หลายมันบ่บ่บ่แข็งดอกให้เนื้อมันแข็งก่อนเลียดใส่ร้อยโอ้แซ่บสุด
อืม ผู้คนก็ก้อยใส่เลือดร้อยๆน่ะ
ไว้ คันใส่ให้สีสันเนี่ยก็คือใส่เป็นก้อยธรรมดา
อืม
ใส่ให้เลียดเอาใส่ให้มันเนื้อมันแดงเป็นตากิน ถ้าใส่ร้อยก็ร้อยไปเลย
อืม